สวัสดีครับ และที่มาเห็นเราอยู่นอกสถานที่แบบนี้ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับ ทำผมทำฟุตที่ถ่ายน้องเจนเจนหายไป ก็ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการเจนโอ๊กทำไปเรื่อยครับ และก่อนจะไปชมคลิปที่สนุกและมีสาระอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราสองคนก็มาทำหม้อไฟเกาหลีกันครับ น่ากินมากเลย วัตถุดิบในการทำหม้อไฟเกาหลีของเราก็มีดังนี้ครับผม
ในส่วนของวัตถุดิบนะคะก็จะมีแครอท เห็ด ผักกาดนะคะ
และส่วนของเนื้อสัตว์
จะมีเบคอน แล้ว
เนื้อ
เนื้อหมู นะคะ
อ่า
และพระเอกของเราวันนี้ก็คือมาม่านะคะ มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนี่ แต่ก็ไม่ได้ถึงว่าเผ็ดมาก โคชูจังนะคะนี่
อ่า
ขั้นตอนการทำขั้นแรกนะคะ จะใส่แครอทลงไป
โอเค
ขั้นตอนที่สองก็ใส่พระเอกของเราลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ได้แล้วนะคะนี่ ก็ใส่ผักลงไปนะคะนี่ผักของเรา ทำเองกินเอง แล้วขั้นตอนต่อไปก็เอา เครื่องปรุงใส่ลงไปเลยนะคะ เยอะๆเลย สีน่าจะเผ็ด
อืมน่ากินจริงๆเลยนะเนี่ย
น่าจะเผ็ดมากเลย แล้วขั้นตอนต่อไปก็ใส่โคจูจังไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย
โอ้ยพี่โอ๊คน้ำลายหกค่ะ
แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยนะคะ รีบเลย แล้วก็เนื้อหมู แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ไข่ก็ยังไม่คงอยู่
<laughs>
แค่นี้นะคะนี่
โอเค
แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ พี่เอามาเปิดเตาให้หนูหน่อยค่ะ
ครับได้ครับ นี่นะ โอเค ติดแล้ว เสร็จแล้วนะครับมาม่าเกาหลีของเรา
ใช่ค่ะนี่นะคะน่ากินไหมล่ะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็กินคู่กับไก่ทอดด้วยนะคะ
อ่า อ่ะเนาะ อื มอ่ะค่ะอ่ะน้องเจนเจนลองชิมหมูก่อน ว่าเป็นยังไงบ้างโอ้
นี่นะคะ ต้องเป่าด้วยนะคะ เดี๋ยวปาก เดี๋ยวปากจะพองนะคะ
เป็นไงบ้างอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โหเนาะ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมเส้นพระเอกของเรากันนะ นี่อ่ะพี่องค์หนีบให้ อื อ่า เป่าด้วยนะคะ
แล้วปากจะผู เหมือนคลิปที่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวปากจะพองเหมือนคลิปที่แล้วเหรอ
มีอีกด้วย ค่ะ
รสชาติดีเลยใช่ไหมครับหม้อไฟเกาหลีของเราเนี่ย
มีมีใส่ด้วย ค่ะหม้อไฟของเกาหลีของเรานะคะทำไม่ยากเลย
ทำทำกินเองที่บ้านไม่ยากเลยนะน้องเจนเจนก็ทำได้เห็นไหมครับเพื่อนๆแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วอร่อยมากด้วย
ใช่ไหมแล้วก็อยากอยากให้พวกเราสองคนทำอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปข้างล่างนะเดี๋ยว
ใช่เลยค่ะ เดี๋ยวไปอ่านนะคะ
ครับแล้วพวกเราจะมาทำให้ดูนะก่อนจากกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็กลับมาพบกันในใหม่ใน อี พี ต่อไปกับเจิ้น
โอ๊ะ
ทำไปเรื่
ทำไปเรื่อย
อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ